ชู้รักอลเวง เรื่องโลกโลกมันก็เป็นเช่นโลกโลกอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมาไอ้เรื่องที่ว่าชายนอกใจหญิงหญิงนอกใจชายก็ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดมีขึ้นในยุคนี้เสียเมื่อไร เพราะใจคนนั้นมันพร้อมจะตกอยู่ใต้อำนาจแห่งดำกฤษณา มาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลตามสันดานการสืบพันธุ์และนั่นมันคือธรรมดา ที่ธรรมชาติสร้างมาให้เป็นแต่ถ้ามนุษย์สมสู่กันอย่างไม่เลือกหน้า ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ต่างอันใดกับสัตว์เดรัจฉาน หรืออาจจะต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานบางชนิดที่ตลอดชีวิตของมันมีเพียงผัวเดียวเมียเดียว หว่านพืชไว้เช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นตอนหัวค่ำพอกินข้าวเสร็จ นบพูดกับกลอยว่า กลอยวันมะรืนนี้เจ้าเพิ่มจะเผาศพพ่อมันที่งิ้วรายพี่จำเป็นต้องไปช่วย เพราะเจ้าเพิ่มมันบอกพี่ไว้นานแล้วและคาดคั้นให้พี่ไปให้ได้ พี่จะไปเมื่อไรล่ะกลอยถาม พี่คิดว่าพรุ่งนี้ตอนบ่ายจึงจะไป นบตอบ กลอยขมวดคิ้วก็หากันคล้ายสงสัยและซักต่อไปว่า เอ๊ะก็พี่ว่าศพเขาจะเผากันวันมะรืนนี้แล้วทำไมต้องรีบไปตั้งแต่พรุ่งนี้เชียว อ้าวกลอยก็เจ้าเพิ่มกับพี่ชอบกันมากกลอยก็รู้พี่จึงตั้งใจจะไปช่วยมันให้เต็มที่ ถ้าไปเพียงเผาศพพ่อมันชั่วประเดี๋ยวประดาวก็ดูยังไงอยู่ พี่คิดว่าควรไปค้างคืนสักคืนให้เจ้าเพิ่มมันเห็นใจ จึงต้องไปแต่พรุ่งนี้วันมะรืนพอเผาพ่อมันแล้วค่อยกลับบ้าน พี่จึงอยากบอกให้กลอยรู้เรื่องไว้ก่อน นบชี้แจงแก่กลอยอย่างคล่องแคล่วกลอยหน้าบึ้งทันทีแสดงให้นบรู้ว่าไม่พอใจและพูดออกมาตรงๆว่า พี่นบน่ะชอบมีธุระไปค้างนอกบ้านอยู่เรื่อยช่างไม่เห็นใจฉันบ้างเลยว่าต้องว้าเหวอยู่กับบ้าน โดยไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนด้วย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นฉันไม่ต้องช่วยตัวเองตามลำพังหรือ พุทโธกลอยเอ้ยไม่เห็นจะน่ากลัวเกรงอะไร เพราะบ้านพี่บ้านน้องอยู่รอบๆบ้านเราทั้งนั้น ไม่มีคนอื่นที่ไหนแปลกปลอมเข้ามาปนอยู่ด้วยเลยและกลอยจะไปนึกกลัวให้มันยุ่งยากใจทำไมกัน มันจำเป็นหรอกนะพี่จึงต้องไปถ้าไม่จำเป็นละก็พี่ไม่ยอมห่างกลอยของพี่เป็นอันขาด ว่าแต่กลอยเถอะค่ำคืนจะหลับนอนลงกลอนห้องและปิดประตูหน้าต่างเรือนให้เรียบร้อยเสียก่อนนะ เดี๋ยวใครมันย่องขึ้นมา แล้วกลอยนึกว่าเป็นพี่มันจะแย่ พูดยังไม่ทันจบกลอยใช้หลังมือฟาดเข้าที่ต้นแขนขวาของนบอย่างแรงและพูดว่า นี่แน่ปากดีนักต้องเอาให้เจ็บอย่างนี้พี่นบนั่นแหละระวังตัวให้ดีเถอะ อย่านึกว่าฉันไม่รู้นะมีเมียเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วยังอดทำเจ้าชู้ไม่ได้ ยังจับไม่ได้ก็แล้วไป ถ้าฉันจับได้มั่นเหมาะเมื่อไหร่ละก็ คอยดูฤทธิ์บ้างก็แล้วกัน กลอยขู่สำทับอย่างจริงจัง แม้อากาศจะร้อนอบอ้าวจนเหงื่อท่วมร่างแต่ชายหญิงคู่นั้นไม่ได้คำนึงถึงความร้อนหรือรู้สึกอึดอัดเลย กลับกอดกันอยู่ในความมืดคล้ายมีความสุขเป็นที่สุดเสียงจากหญิงถามอย่างแผ่วๆว่า พี่นพพี่มาหาฉันคืนนี้กลอยเขาไม่รู้หรือจ๊ะพี่ เสียงชายตบแผ่วๆเช่นกันว่า ไม่รู้หรอกทับทิมนางกลอยมันเซ่อจะตายไป อย่าไปสนใจกับมันเลย นานๆพี่จึงมีโอกาสได้มาหาทับทิมอย่างนี้สักครั้ง เราหาความสุขกันดีกว่า ปากพูดไปมือเริ่มซุกซนอย่างอยู่ไม่สุขจนมีเสียงบ่นจากหญิงดังขึ้นอีกว่า อุ๊ยพี่นพนี่ล่ะชอบกวนรีทีเดียวกอดไว้เฉยๆก็ไม่ได้ แน่ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุนี่คงควรเขาอย่างนี้ทุกวันทุกคืน ทับทิมอย่าไปพูดถึงนางผีเสื้อสมุทรตัวนั้นเลยมันเทียบกับทับทิมไม่ได้จริงๆที่พี่ต้องแต่งงานกับกลอยก็เพราะแม่แกจัดหรอกนะพี่ไม่เคยรักมันมาแต่ก่อนเลย ใครๆก็รู้ว่าพี่รักอยู่กับทับทิมทั้งนั้น ทับทิมล่ะไม่ถูกเจ้าพรมันกวนเป็นประจำอย่างพี่บ้างหรือ ดูพูดเขาสิเขาไม่กวนใจฉันเหมือนอย่างพี่นพหรอกจ้า แม้ตอนลับหลังตะก็เรียกกลอยว่านางผีเสื้อสมุทรที่ต่อหน้าเห็นอกเอาใจเขาเหลือหลายนักนี่จนคนเขาลือกันทั้งลำคลองว่าพี่นพกลัวเมียหรือไม่จริงละจ๊ะพ่อพระอภัย ปากนี่พูดเก่งนักต้องลงโทษให้สาสม เพียงครู่เดียว ไม่มีเสียงพูดจากทั้งหญิงทั้งชายอีกและทุกอย่างก็ไม่มีผู้อื่นพลอยได้เห็นด้วยเลยเพราะคืนนั้นช่างมืดจริงมืดจนกระทั่งจิ้งจกซึ่งเกาะฝาห้องนั้นอยู่ต้องตกจากฝาดังแปะและกระดิกตัวเราๆโดยหมดแรงจะไต่ขึ้นสู่ฝาห้องได้อีกต่อไป กลอยจ๋ากลอยคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า เสียงกระซิบถามเบาๆภายในห้องซึ่งมืดมิดเช่นกัน โถถามได้ถ้ากลอยไม่คิดถึงพี่พรกลอยคงไม่นัดให้พี่พรมาหากลอยหรอก ว่าแต่พี่พรเถอะทับทิมก็สวยกว่ากลอย เขาคงมัดหัวใจพี่พรไว้มั่นจนกระทั่งไม่คิดถึงกลอยแล้ว สาบานให้จริงๆแม่คุณของพี่ พี่คิดถึงกลอยทุกวันเกือบตลอดเวลาถึงต้องอยู่กับทับทิมพี่ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละเฉยๆเบื่อๆเพราะการปฏิบัติทุกอย่างสู้กลอยไม่ได้เด็ดขาด จริงละสิเพราะเวลานี้พี่พรกำลังอยู่กับกลอยนี่ พอห่างจากกลอยไปแล้วก็ขี้คร้านจะยกทับทิมให้ทูลหัว ผู้ชายละก็มักหวานกับผู้หญิงแต่ต่อหน้าอย่างพี่พรนี่แหละ แล้วเจ้านบล่ะจักลอยมันหวานกับกลอยเป็นประจำอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม อย่าไปพูดถึงเขาเลยพี่ฉันทนอยู่กับเขาไปวันๆเพราะถูกพ่อบังคับให้แต่งงานหรอก จนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เคยแม้จะนึกรักเขาเลย แล้วคืนนี้พี่พรบอกทับทิมเขาว่าอย่างไรล่ะถึงมาหาฉันจนได้ คนโง่ๆอย่างนั้นกลอยอย่าไปสนใจอะไรด้วยเลยพี่ว่าอย่างไรมันหลับตาเชื่อทุกอย่างพี่ว่าจะไปเยี่ยมอาจารย์ที่อ้อมใหญ่พรุ่งนี้บ่ายๆถึงจะกลับ กลอยจ๋านานๆเราจะได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันอย่างนี้สักครั้งอย่าไปคิดถึงคนอื่นเลยเสียเวลาเปล่าๆพี่ร้อนเหลือเกินขอถอดเสื้อก่อนแล้วกลอยล่ะเสร็จเสื้ออย่างนี้ไม่ร้อนบ้างหรือจ๊ะ พอสิ้นเสียงสนทนากันเพียงครู่เดียวในห้องนั้นซึ่งแสนจะมืดเพราะเป็นคืนข้างแรมซ้ำยังไม่ได้จุดตะเกียงไว้ในบ้านด้วยเลยเจ้าตุ๊กแกตัวใหญ่ซึ่งอาศัยอยู่ในเรือนหลังนั้นมานานแล้วได้ไต่ออกจากห้องมาโกงขอร้องตับแก้ตับแกหลายครั้งติดต่อกัน คล้ายจะอวดสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายว่ามันได้รู้ได้เห็นเรื่องราวน่าตื่นเต้นและแปลกประหลาดเป็นที่สุดแต่เพียงตัวเดียวเท่านั้นเอง